ลองหน่อยอะ
ไอ้เหี้ยตัว
กล้องหลุดอีกแล้ว
หนึ่งสอง
แล้วเรามาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันดีกว่าครับว่ามันมีความพวกพิสดารยังไงพิเศษกว่า Lamborghini Huracan คันอื่นยังไงวันนี้มีแขกรับเชิญเลยพบกับคนทำดีกว่า นี่ครับน้องผมเองเอิร์ธ สวัสดีครับลูกพี่โอ้ยมึงอย่ากอดต่ำกลัว
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ็ม เทค ตอนนี้เนี่ยทำอะไรบ้างครับ
ผมมี one stop service ทุกอย่าง เอาเริ่มตั้งแต่ maintenance และฟิล์มติดฟิล์ม ทั้งฟิล์มกันรอย ฟิล์มกระจก ของแต่ง จูน modify ขายรถมือหนึ่ง ขายรถมือสอง เอาง่ายๆว่าผมมีทุกอย่าง แต่ว่าเราไม่ได้ทำการตลาดแบบหนักมาก เพราะว่าร้านเราก็ไม่ได้ใหญ่มาก เรารับคนรู้จักแล้วก็ปากต่อปากอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่สนใจหรือน้องๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบผมไม่ได้ทำการตลาดเยอะ แต่ว่ามีความสนใจอะไรเงี้ยถามได้นะครับ
คันนี้เนี่ยมันเป็นกระแสฮือฮามาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะ
ครับ
เห็นแวบๆเลยเหมือนงานพวกบางแสนปีที่แล้ว
ใช่เป็นรถติดอะเขามา
ใช่ไหม ไปรถติดกับเขามาเป็นไวรัลเลยจำได้เลยเขาโพสต์รูปคันนี้ลงไปเนี่ยคนกดไลค์เพียบเลย
ครับ
มันคืออะไรครับรถคันนี้เนี่ยมันคือ HTO ปกติเราได้ยินแต่พวกแบบ เอส ที โอ เอช ทีโอคืออะไรครับ
ครับ อาร์ เอส ที โอ ก็คือ Super Trofeo Omologata แต่อันเนี้ย
อะไรนะขออีกทีขออีกทีขออีกที
Super Trofeo Omologata
เปล่า test ว่ามึงพูดสองครั้งเหมือนกันหรือเปล่าโอเคของจริงของจริง
เหมือนกันเหมือนกัน ผมท่องมา
<laughs>
จาก S เนี่ย Super เนี่ยเป็น H ก็เพราะว่าเปลี่ยนคำหน้าเป็น Hyper มันก็เป็นเหมือน เอส ที โอ แหละ แต่ว่าจริงๆตัวเนี้ย base มันคือ หกหนึ่งศูนย์ขีดสี่ เป็น Huracan ตัวตัวแรกๆเลย
อันนี้ไม่ใช่รถจากโรงงานใช่ไหม HTO เป็นชื่อที่เรา create ขึ้นมาเองถูกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่เป็นชื่อที่เรา create ขึ้นมาซึ่ง
อ่าอันนี้ไขข้อข้องใจให้แล้วนะ
อ่าซึ่งซึ่งต้องให้เครดิตคนที่ create ชื่อนี้มันไม่ใช่ผม คนที่ create ชื่อนี้คือพี่โต้งสลันที่เป็นอ่าเจ้าของอ่าเป็นนักแข่งแล้วก็เป็นเจ้าของโรงงาน
อ่า นักแข่งด้วย
พี วัน Composite
พี วัน Composite ไอ้โปรเจกต์นี้ใช้เวลานานเท่าไหร่
จริงๆ โปรเจกต์เนี้ยก็ต้องต้องบอกตามตรงว่ามันมีอุบัติเหตุจากต่างประเทศที่เราสั่งของไปแล้วเขา picky เราอ่ะเขาไม่ส่งขนาดเราเซียนๆอ่ะเรายังมีโอกาสเจอเขาตุกติกเลยคันนี้จริงๆอ่ะมันต้องเสร็จประมาณเมื่อปีปีหนึ่งแล้วอ่ะ
งานรอของ
อ่ารอของนะครับถ้าเกิดวันนี้ลูกค้าอยากทำแบบผมเนี่ยมันจะเรื่องใหญ่ตรง part แต่ถ้าเกิดแบบไม่มี part เนี่ยแล้วแล้วใส่ชุด kit เลยแล้วจูนอ่ะสองเดือนสามเดือนจบแล้ว
อันนี้พอพูดถึง part หน่อยแล้วกัน HTO เนี่ยทำโดยพี่โต้งเนี่ยอยากจะรู้ว่าคำว่าติดปัญหาเรื่อง part คืออะไร
ติดปัญหาเรื่อง part คือ Part อันเนี้ยมันไม่ใช่ part รถบ้านเลย จริง ๆ แล้วมันเป็น part รถแข่ง จี ทีสาม
อ่ะเดี๋ยวจะให้เล่าพอดีเลยว่าว่ามันคือความเป็นมาของการดีไซน์นี่คืออะไร
อ่า มันคือ part รถแข่ง จี ที สาม เลยที่วิ่งแล้ว Aerodynamic ดี เลี้ยวดีมาก ๆ เพราะเขาผ่านการ test ทดสอบมาหมดแล้ว
ในสนาม
แต่เราได้มีการย่อสเกลแล้วก็ลดสเกลบางส่วนที่มันเป็นลิ้นหน้าที่มันจะสามารถใช้กับ street use ได้เนาะปกติมันเป็น track only แล้วก็ part เนี่ยเป็นคาร์บอน prepreg เข้าเครื่อง autoclave ทุกชิ้น รถคันนี้ถ้าคนบอกเห็นอย่างเงี้ยหนัก ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วเบามาก
เบาหวิวเลย
เพราะว่าตัวรถเนี่ยเหลือแค่หลังคากับประตูที่เหลือเป็นคาร์บอนหมดเลยครับ
นี่ เบาหวิว
ใช่ครับ
อันนี้พูดถึงเรื่องของช่วงล่างนิดนึงเป็นไงบ้างทำอะไรมาบ้าง
ช่วงล่างตอนนี้อย่างเดียวที่เปลี่ยนคือล้อ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิม ถามเอาอยู่ไหม ก็ขับได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาจริงเอาจังเปลี่ยนดีกว่า เพราะตอนนี้ก็มี plan ที่จะเปลี่ยน เพราะว่าเราได้ wing หลังตัวนี้มา เวลาทำความเร็วสูงๆอ่ะ downforce มันเยอะ downforce มันเหมือนคนตัวใหญ่ๆ
เพิ่ม downforce มันเยอะ
ขึ้นไปเหยียบเลยอ่ะ แล้วโช้คอ่ะกับเบรก balance อ่ะมันจะเปลี่ยนอ่ะอ่ามันจะไม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเราเปลี่ยนดีกว่าอ่า
สั้นๆเลยทาง Motorsport คือถ้าโช้ค standard เดิมเพิ่ม downforce ขึ้นไปคุณเบรกหรืออะไรเวลาวิ่งเร็วๆเนี่ยโช้คมันนิ่มมันกด
รถมันเพี้ยนรถมันเพี้ยน
มันเพี้ยนมันกดลงเยอะ
ใช่
อ่าเวลากดเนี่ยเวลามันไม่มี torque มาใช่ป่ะปุ๊บ spin เนี่ยถ้าเกิดช่วงล่างไม่ได้ม้ามันลงไม่เต็มเอางี้แล้วกันง่ายๆ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ รายละเอียดมันเยอะใช่ครับตรงนั้น
อ่า รายละเอียดมันเยอะอ่าส่วนข้างหลังดีกว่ามาดูข้างหลังจุดจุดเด่นของรถคันนี้จริงๆนะสำหรับผมนะที่แบบเชี่ยเห็นครั้งแรกแบบแม่งโหดสัตว์เลยอ่ะคือไอหางนี่แน่นอนแม่งคือสไตล์พวกรถพวก จี ดี สาม เลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีชุดข้างล่างเนี่ยก็คือชุดเทอร์โบ
ใช่ ชุด twin turbo ครับ
ชุด twin turbo มึงขับตามนี่แบบเหี้ยมหลอนแน่นอนอ่ะ
ใช่
คือโคตรหลอนเลยแล้วนี่แม่งโหดร้ายไปกว่านั้นอีกนะคือไอ้เหี้ยแม่งแบบท่อแม่งแบบสั้นสัสๆเลยอ่ะแบบติดตรงนี้เลยอ่ะ
มันมันต้องสั้นเพราะว่า
เออ
ซี ซี ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน นิด ๆ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เทอร์โบ สอง ลูก คือเครื่อง เอ็น เอ อ่ะ วี สิบ อ่ะ มันปั่นไอเสียได้เยอะปั่นไอเสียได้เยอะคืออะไร
อืม
ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนคนแบบเครื่องใหญ่กระเพาะใหญ่อ่ะ มันก็กินเยอะ มันก็ถ่ายออกเยอะ
ถ่ายออกเยอะ
เพราะฉะนั้นไอเสียพวกนี้มันอย่างรถบ้านๆเนี่ย อย่างแจ๊สเงี้ย เสียงก็สตาร์ทก็ไม่ได้ดังมาก พวกนี้สตาร์ทแล้วมันดังมากเพราะอะไร เครื่องมันใหญ่กว่า เพราะฉะนั้นของเสียที่เวลาอากาศเข้าไปน้ำมันเข้าไปแล้วมันทำการสันดาปแล้วออกมาเนี่ยมันเยอะมาก
ใช่
ขนาดตอนนี้ท่อสั้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยท่อจากเทอร์โบเนี่ยยาวประมาณแค่นี้นะ
อืม
ใน Lambda เนี่ยยังบอกเลยว่า exhaust มันอั้นเพราะ
บอกบอกคนดูหน่อยอะไรคือ Lambda
พูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนสายสายจูนเนี่ยปักเข้ากับสะดือเราอ่ะมันจะบอกทุกอย่างในร่างกายเราระบบประสาท สมองคันนี้ไม่ใช่ อี ซี ยู เดิม ผมใช้เป็นกล่องของ Motec เอ็ม หนึ่งสี่สอง
ใช้กี่ใบ
สอง สองใบครับ
สองใบทำไมต้องใช้สองใบ
เหมือนสมองเราครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวา ฝั่งซ้ายคุมฝั่งนี้ ฝั่งขวาคุมฝั่งนี้ รถคันนี้มันสิบสูบ มันต้องใช้สมองสองอัน
อืม
แล้วก็เปิดฟังก์ชันเต็ม ผมรู้ทุกอย่างว่ารถวิ่งเป็นยังไง อาการเป็นยังไง คนขับไม่มีทางโกหกเราได้ ผมเสียบปุ๊บดูบอกทุกอย่างเลย แล้วสมองพวกนี้มันก็จะบอกเราตลอด พร้อม calibrate calibrate คือการปรับตัวเสมอ ปรับตัวตลอดเวลากับรถกล่องมัน ความพิเศษเดี๋ยว insight ให้ให้เยอะครับ มันมีประมาณตรงนั้น
อ่ะอีกส่วนหนึ่งครับสำหรับเกี่ยวกับส่วนของเครื่องยนต์เนี่ย
ครับ
คือปกติเนี่ยเราจะเห็นเอิร์ธเนี่ยที่เคยทำเนี่ยมีผลงานมาจากพวกแบบเจ็ดสองศูนย์นะพวกแมคลาเรนคือรถเทอร์โบแบบนั้นเนี่ยทำนิดเดียวแม่งก็พันม้าหรือเก้าร้อยไปปลายหมด
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยถ้าสำหรับถ้าภาษาชาวบ้านคือเรียกว่า เอ็น เอ Set Bo
ครับ
ของซูเปอร์คาร์แล้วกัน
ใช่ครับ
วี สิบ
ใช่ครับ
มันเค้นขนาดไหนมันเหนื่อยไหมครับกว่าจะทำได้ถึงขนาดเนี้ย
ก็ต้องบอกเลยว่าเหนื่อยกว่าไหมเหนื่อยกว่าอยู่แล้ว มันเหมือนเราเกิดมาข้ามสายพันธุ์นะเหมือนเราเราเราเปลี่ยนนักนักวิ่งไปเป็นแบบนักวิ่งไตรกีฬากล้ามเนื้อมีความแข็งแรงมี แต่ทักษะกับความคุ้นเคยมันไม่มี แล้วสิ่งที่มันยากคือคันนี้คำว่า MoTeC เนี่ยเดี๋ยวถ้าคนคนที่เป็น tuner หรือคนที่เล่นรถจ๋าๆจะรู้อยู่แล้วว่าแม่งเป็นกล่องที่แบบแทบจะดีที่สุดในโลกแล้วแต่คุณต้องฉลาดกว่ามันคุณถึงจะสอนมันได้
ใช่
เพราะว่ารถคันนี้ผมใช้ tuner ที่อยู่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตผมใช้คำว่าแบบระดับโลกนะเขายังบอกผมไปว่ามันไม่หมู เพราะว่าทำไมรถ เอ็น เอ คันนี้ถึงจบยาก ไม่ใช่ทำให้จบนะ แต่จะทำให้ดีที่สุดอ่ะมันทำได้เรื่อยๆ เพราะเราต้องหามาเรื่อยๆ เพราะอย่างกล่องเนี่ยมันจะคำนวณหมดว่าสมมุติผมผมผลักพี่โอ๊ตไป ร่างกายเราอะสมองมันก็จะคำนวณแล้วว่าเราโดนแรงกระแทกอะเท่าไหร่
เราจะเก่งตัวแค่ไหน
เราจะเกร็งตัวแค่ไหน หรือเราจะเอาขาขวาขยับมานิดนึง เราต้องคุยกับมันแบบนั้นเลย
โอเคอันนี้ก็ได้ความรู้ไปมากเลยครับส่วนอีกอันนึงเมื่อกี้ที่ที่ถามมาอยู่ที่ยังที่ยังไม่ได้บอกคือว่าผมอยากรู้ว่าจากการที่คุณทำไอ้พวกแมคลาเรนมาเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
กับคันเนี้ยแมคลาเรนเนี่ยมีความง่ายหรือเหมือนหรือว่าพอขับกันแล้ว feeling อย่างเงี้ยคุณเอานักวิ่งพวกแบบอ่าเหมือนเหมือนพวกมาราธอนไปวิ่ง
ครับ
sprint
ครับ
อย่างเงี้ย
ครับ
มันเป็นยังไงครับ
เปรียบเทียบอย่างนี้ อันเนี้ยได้เถื่อน ได้มัน
ได้เถื่อนได้มัน
ใช่ แต่อันนั้นอ่ะออกมาก็คืออร่อยตั้งแต่แรกเลย อันเนี้ยอร่อยไหม อร่อยอยู่แล้ว แต่เป็นการซนละ ปรุงเพิ่มอยากจะ
ขับไปลุ้นไป
อยากจะแบบแปลกละ อยากจะแบบไม่เหมือนเดิมละ แต่ถามว่าทำออกมาสมบูรณ์ไหม ตอนนี้ก็ใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ใช่ครับ
อืม อันนี้ก็เดี๋ยวให้เอิร์ธพาไปดูข้างในนิดนึงดีกว่า
ได้ครับ
ว่าไอ้คันนี้เนี่ยมันมันยังใช้งานจริงๆได้ไหมข้างนอกมันลุกรถแข่งเลย
ครับ
อ่ะเดี๋ยวพาไปดูนิดนึงครับ
อ่ะดูข้างในครับ
เฮ้ยแม่งข้างในนี่มันดูแบบเดิมๆรถบ้านมากเลยอ่ะแบบผิดคาดอย่างที่ผมคิดไว้เลยอ่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราตั้งใจทำให้มันเป็น street use ไม่ได้ทำเป็น track car เพราะฉะนั้นข้างในอ่ะเดิมๆอ่ะซูเปอร์คาร์ทุกคันอ่ะมันจะรวมพวกฟังก์ชันต่างๆ หรือระบบอำนวยความสะดวกไว้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นของเดิมเราอ่ะใช้เดิมได้เลย นั่งสบายๆ เบาะแลมโบเดิมๆ นั่งสบายยังไง ทุกวันนี้ก็สบายอย่างนั้น เพราะฉะนั้นข้างในอ่ะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอย่างเดียวที่ติดเพิ่มก็คือจอ MoTeC ซี หนึ่งสองห้า ฝั่งนี้ เดี๋ยวลอง insert ดูนะครับ แดชบอร์ดเดิมอ่ะของรถอ่ะ ถ้าผมเปลี่ยนได้อ่ะ ผมเปลี่ยนแล้ว เพราะว่าอะไร จอเนี่ย รถสมัยใหม่เนี่ย มันเอา อี ซี ยู พวกระบบ แคนบัส ต่างๆ พวกไฟเลี้ยว พวกแต่พวกอะไรบางทีมันเอาไปสั่งไว้ในจอ มันไม่ได้อยู่ในกล่อง อี ซี ยู ทั้งหมด เพราะฉะนั้นถ้าผมเปลี่ยน dashboard เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะเริ่มวุ่นวายขึ้น แล้วก็มันจะเสียความเป็นรถเดิม เพราะผมไม่อยากทำถามว่าทำทำได้ไหม แต่ว่าลูกค้าบางท่านก็บอกว่าต้องมานั่งรื้อนู่นนี่รื้อนี่จนรถเขาพังไปหมด ผมบอกเลยว่าวันนี้รถคุณน่ะเดิมยังไง ถ้าเกิดคุณใส่ Lambo Twin Turbo เนี่ยหรือชุด kit Twin Turbo เนี่ยรถคุณก็เดิมได้อย่างนั้น ไม่ต้องใส่จอนี่ก็ได้
แล้วอนาคตนะครับคันนี้ภายในมีมีแผนที่จะอัปเกรดนะครับเปลี่ยนบงเปลี่ยนเบาะซิ่งเพราะนี่อย่าลืมว่านี่รถพันม้าเลยนะ
ก็ถามว่าถ้าเกิดว่าอนาคตจะเอาลง track ก็ต้องเปลี่ยนเป็นเบาะที่เบาขึ้น เพราะว่าเบาะพวกนี้เป็นเบาะไฟฟ้า มันไม่ได้ lightweight ผมว่ายกออกไปตัวหนึ่งอ่ะหลับหูหลับตา สิบ กิโลถึง ยี่สิบ กิโลต้องมี ถ้าเอาออกสองข้างก็ ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโล เพราะฉะนั้นได้เวลามากขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าถามว่า street use ไม่ต้องเปลี่ยนครับ ม้าเหลืออยู่แล้วไม่ต้องไล่เบาครับ
รถรถคันนี้ครับคิดว่าทำเสร็จ step เนี้ยเนี่ยมันมีน้ำหนักประมาณรถเดิมหรือว่าเบาลงครับ
ผมว่าอาจจะเท่าเท่ารถเดิมหรือหนักมากกว่าหลัก สิบ โล เพราะว่าคาร์บอนมันใหญ่ขึ้น แต่ถ้าคาร์บอนเป็นไซส์เดิมของ body รถอ่ะมันจะไม่หนักขึ้น แต่เอาจริงๆทุกชิ้นที่ใส่เข้าไปมันไม่ได้หนักเลย เพราะฉะนั้นผมอันนี้ตอบแบบกลางๆนะเพราะเราไม่ได้เคยชั่งน้ำหนัก ผมคิดว่าบวกลบคูณหารแล้ว ผมว่าไม่ได้แตกต่างจากรถเดิมเยอะ แต่สิ่งที่ได้มาคือ downforce กับแรงม้า ผมบอกเลยคันนี้แม่งผมขับแล้วผมยังไม่รู้สึกว่าแม่งจะเสียอาการเลย ยิ่งความเร็วสูงๆรถแม่งยิ่งกดแบบลงพื้นเยอะมากอะแล้วเวลาเลี้ยวคือแบบมันเหมือนตุ๊กแกเลยครับ
นี่ครับตอนนี้เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านี่มันรถ
<laughs>
standard ชัดๆถ้าเป็นรถซิ่งเขาก็เรียกว่ารถหมกโอ้โห
คือถ้าเกิดไม่มี part อ่ะคันนี้อย่างเดียวที่แปลกอ่ะคือเสียง เพราะว่าต่อให้ใส่กันชนเดิมแล้วก็เราสามารถเซตเทอร์โบหมกได้เลยนะ แล้วท่อออกจากตำแหน่งเดิม position เดิมได้หมดเลยนะ มันเป็นเหมือนชุด kit bolt-on แล้วอ่ะ ตอนที่ผมทำอ่ะเมื่อประมาณ
อืม
สาม สองสาม ปีที่แล้วอ่ะเทคโนโลยีมันยังไม่พัฒนาขนาดนี้เลยนะ วงการมอเตอร์สปอร์ตนะ ผมบอกเลยว่า สอง ปีที่ผ่านมาทุกรถไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์คาร์รถบ้าน Bimmer หรือรถอะไรก็แล้วแต่โหเทคโนโลยีแม่งเร็วมาก สอง ปีที่ผ่านมาเร็วเร็วผิดปกติเลย
ครับ อันนี้สมมุติงบประมาณในการทำชุด kit ตรงนี้พอแง้มนิดนึงได้ไหมว่างบประมาณนี้เท่าไหร่
อ่าชุด kit นะ ไม่รวม part เอาแค่รอบนอกนะ แบบเต็มๆเลยนะสองล้านอยู่
สองล้านอยู่นะครับ
ใช่ครับ
ฟังราคาไม่ต้องตกใจไปสำหรับคนที่มีกำลังที่จะซื้อรถแบบนี้มันก็มันก็ตามสเกลรถเหมือนเราโมรถเก้าสิบแล้วครับ
ใช่ใช่ใช่
เอาจริงๆเพราะอย่างไอ้ Huracan แบบ แอล บี อะครับเราทำไปก็ part
โอ้โห
ภายนอกเนี่ยเกินแน่นอนสองล้าน
เกินอยู่แล้วใช่
อ่าอันนี้ก็เป็นสเกลปกติฟังอาจจะตกใจนิดนึงแต่ถ้าต้องคุณต้องคิดถึงว่าเทียบกับมูลค่ารถ
ใช่ใช่ โอ้ ใช่เทียบกับมูลค่ารถ
อ่า มันไม่ได้ขนาดนั้น
เพราะว่าจะบอกงี้ รถ เก้าสิบบางคัน
ทำไปทะลุสองล้านอีก
เกิน เอาง่ายตอนนี้ สอง เจ ท่อนตรงเพียวๆ ทำเต็มๆ ไปถามบิน เก้าสิบดิล้าน เกือบ สอง ล้าน บางคนอยู่ที่ของสเปคไปอีกนะ
ถูกต้อง เครื่อง billet นู่นนี่นั่นโน่นอ่า
เออ ใช่
ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งในเก้านะครับในวงการรถบ้านเรานะครับที่เรียกว่ามีคนที่ run วงการแล้วกันเพราะว่า <laughs> ซูเปอร์คาร์เนี่ยมันไม่ค่อยมีใครมาแต่งอะไรแบบนี้ก็มีเอิร์ธนี่แหละผมว่าน่าจะเป็นเจ้าแรกๆในไทยเลยที่ที่เอาไอ้รถอย่างเงี้ยมาโมเต็มระบบนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้วันนี้ก็ต้องขอบคุณเอิร์ธด้วยที่ให้
ครับพี่ขอบคุณมากครับ
ให้ข้อมูลเรานะครับขอบคุณมากครับโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าตอนวิ่งเนี่ยมันจะแซบมันจะแซดจริงไหมเหมือนที่เอิร์ธบอกไปดูนะครับ
ได้ครับ <laughs> ได้เลย
อ่ะเรามาลองขับแล้วอันนี้พูดถึงการใช้งานบนถนนก่อน
ครับ ครับ ก็เนี่ยอย่างที่พี่เห็นเนาะเราอันนี้ขับโหมดปกติ ก็จะมีอย่างที่ผมบอกว่าช่วงล่างเดี๋ยวเราจะทำการอัปเกรดเพราะว่ารถคันนี้มันก็อายุเยอะแล้วโช้คมันก็ไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเนี่ยพี่เห็นไหมขับ เดินเบาไม่ได้มีโหวกเวกในรถนี่ก็คือแบบถ้าเปิดเพลงฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ปกติหมดเลยก็ใช้งาน
อืม เอาเอาจริงๆในรถมันไม่ได้เสียงดังเหมือนกับที่เราคิดไว้ตอนแรกเลยเพราะอยู่ข้างนอกดังมาก
ใช่ใช่เพราะว่ารถพวกเนี้ยอย่างที่ต้องเข้าใจก่อนรถยุโรปอะพวก damp พวกการเก็บเสียงอะมันดีกว่าใช่ครับ
มันดี อ่าตอนนี้เราออกถนนใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ก็เริ่มมีความเร็วถ้าถามผมเนี่ย feeling เหมือนที่เอิร์ธบอกเลยมันเหมือนรถบ้านจริงๆนั่งไม่ต่างอะไรกับพวก
ใช่
Huracan ที่ผมเคยขับ อือหือ
เห็นว่าเหยียบก็มาเลยเพราะมันเป็น character เอ็น เอ อยู่แล้ว
เฮ้ยความประทับใจเมื่อกี้ที่มันเหยียบอะ
อืม
ผมว่า character เอ็น เอ ของรถคันนี้ยังไม่หายไปว่ะ
อืม
เทอร์โบเขาใหญ่นะแต่เขาไม่รอรอบ
ใช่
เชี่ยเสียงแม่งแบบโคตรสะใจอะ
อืม
เหมือนรถแบบ เจ ดี เอ็ม ที่จูนมาว่ะทุกคน
<laughs>
เป็น feeling ที่คุ้นเคย
feel เหมือนแบบรถ เก้าสิบ จะแรงๆอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่เป็น feeling รถเทอร์โบที่ผมคุ้นเคยมากแต่ว่า วิวมันแปลก
เห็นป่ะ
อ่ะ เดี๋ยวกล้องหลุดกล้องหลุดน้องน้องกล้องหลุด
กล้องหลุดกล้องหลุดเลย
เชี่ยแม่งแรงกล้องหลุดว่ะ
<laughs>
จริงกล้องหลุดเลยแม่งแรงกล้องหลุดเลยเดี๋ยวต้องจอดแป๊บนึงให้น้องมาเซ็ตกล้องใหม่
อ่า
ตั้งแต่กูทำรายการนี้มา สามสี่ ปีเนี่ยไอ้รถคันนี้เป็นคันแรกเลยนะครับที่ดึง ดึงกล้องหลุด
<laughs>
ไอ้ suction ที่เราใช้อยู่เนี่ยบอกเลยมันไม่ใช่กระจอกนะครับทุกคน แม่งดึงกล้องหลุด ไม่รู้ว่าแม่งแรงหรือไอ้น้องมันติดไม่แจ๋ว
จริงป่ะ
นี่แม่งดึงกล้องหลุดเลยเนี่ย
เชี่ยอันนี้คือครั้งแรกเลยเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าทำรายการมา สามสี่ ปีอะแม่งดึงกล้องหลุดเลย อันนี้นะครับต้องบอกเลยคันนี้อยากมันก็ดันมา สู้ทุกคันดันทุกเคส
ทุกเคสอยากกับไฟแนนซ์
อยากกับไฟแนนซ์
เอ้ยถ้าไฟแนนซ์ก็เดี๋ยวผมมีบริษัทจัดโลนจัดคาเนาะ
<laughs> เอามึงขายของอีกแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเดี๋ยวจัด
<laughs>
จัดคาก็เป็นตัวแทนการขายรถออนไลน์นะครับก็เป็นเหมือนนายหน้านะครับก็มีเข้าไปประมูลรถรถเยอะมากครับอ่าเดือนเดือนหนึ่งขายก็เป็นร้อยคันนะครับแล้วก็จัดโลนเนี่ยก็จะเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงขายเดือนเป็นร้อยคันมึงขายผักขายปลาหรือขายรถเนี่ย
จัดไฟแนนซ์ ขายรถขายรถพี่โอแต่บริษัทแบบเราเรามีทีมงานเยอะมันก็จะทำงานได้เยอะ
เยี่ยม มึงขายอะไรวะเดือนเป็นร้อยคันโอ้โหนี่นะครับ
<laughs> ไหลไหลไป
หาตังค์มาทำอีโวไม่มีอะไรครับแม่งร้อน
อ๋อถูกครับถ้าถ้าผมขยันคือผมร้อนเงินครับ
<laughs> อันนี้ก็ต้องบอกนะครับการทดสอบวันนี้นะครับเราก็จะทำตามที่ความเร็วกฎหมายกำหนด
ใช่ใช่ไม่ได้ขับเร็วมาก
เราซัดสามเกียร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
คือเราให้ดูอัตราเร่งคือคือ top speed ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าซูเปอร์คาร์เนี่ยมันแรงมาก
ครับ นะครับ
ซัดเลย
ไอ้เหี้ย headphone หลุด
เฮียกล้องยังอยู่แต่กล้องยังอยู่นะครับแต่
<laughs>
headphone หลุดนะครับ
headphone หลุด
ถ้าถ้าถ้าใครที่ดู footage นี้อยู่นะครับเมื่อกี้ที่กูหายไปเนี่ยกูเอาตัวไปจับกล้องกูกลัวกล้องหลุด เฮียตายเอิร์ธหูฟังหลุด ผมบอกเลยนะเมื่อกี้นะที่เอิร์ธซัดขึ้นไปเนี่ย
ยังไม่เต็มเกียร์นะ
ยังไม่เต็มเกียร์เขาเขาสับก่อน
ใช่ผมเปลี่ยนก่อน
เพราะว่ามันจะเร็วเกินกฎหมายกำหนด
ใช่ใช่ใช่
แล้วคืออันนี้ความรู้สึกผมเลยผมขับรถแรงมาเยอะนั่งรถแรงมาเยอะอันนี้เป็นหนึ่งคันที่ใช้คำว่าคือจิตตามร่างกายไม่ทัน
<laughs>
คือตอนมันดึงแล้วกันหน้ากูอยู่ตรงนี้แต่วิญญาณกูอยู่หลังเบาะ
เออ
ไอ้เชี่ยแรงสัตว์จริง
เมื่อกี้สับเล่นๆเดี๋ยวลองให้มันสับเองบ้าง เนี่ยจากเกียร์สี่
เหรอ
ไม่ไม่ต้องใช้อะไรเลย
อ่านี่ปล่อยมือโชว์ด้วย
เอาแล้วนะ โอเคนะ
ไปเลย
หนึ่งสอง สามเกียร์นิด
สามเกียร์นิดๆยังไม่เต็มกูบอกเลย
ๆใช่ เมื่อกี้วิ่งสปอร์ตเองประมาณ boost ศูนย์จุดเจ็ด
คือต้องบอกว่ารถแบบนี้นะแบบความเร็วระดับนี้แม่งอันตรายมากถ้าเกิดว่าอาการรถมันไม่นิ่งอ่ะคนขับมันทั้งทั้งโฟกัสกับการแบบ control รถการแก้การรถมันมันจะเกิดอุบัติเหตุง่ายแต่
ใช่ครับ แต่เราต้องเราต้องเซตให้ให้ดีครับมันก็
โอ้โหแต่อันนี้บอกเลยเขาเซ็ตรถดีจริง อันนี้ความร้อนอะไรก็แบบไม่เหมือนรถบ้านเลยอะ
โอ้ย เก้าสิบสาม
เนี่ย oil temp เก้าสิบสาม
น้ำอ่าความร้อนแปดสิบแปด แปดสิบเก้า
ความร้อนแปดสิบแปด แปดสิบเก้า
ใช่
เจ็ดเค แต่เมื่อกี้เราวิ่งโหมดอะไรมาเมื่อกี้เราวิ่ง Corsa
วิ่งแค่ Strada กับ Sport Corsa กดอันท้ายนิดเดียว ถ้า Corsa boost บาร์หนึ่ง
เย็ดเป็ด
แต่ข้อเสียของ part นี้ก็เพิ่งเจอ Aerodynamic ดีไป พอทำ Aerodynamic ดีปุ๊บมันกินลมมาก พอลมความเร็วประมาณร้อยปลายๆเนี่ยเกือบสองร้อยเนี่ย boost แม่งกลายเป็นบาร์สองรถแม่งต้องหลีเอง ลมมันแรงมัน
อืม
เราทำช่องช่องช่อง
เยอะช่องเยอะ
ram air ดีใช่ครับ
ช่องมันเยอะเกินอากาศเข้าเยอะจัด
ใช่ครับ
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับขากลับเดี๋ยวผมจะลองขับดูบ้างจับ feeling สั้นๆนะครับว่ามันเป็นยังไงอ่าอันนี้เอิร์ธสาธิตให้เราดูแล้ว
ใช่
โอเคขออนุญาตเปลี่ยนแป๊บนึงนะครับ
จะได้รู้ว่าขับง่าย
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมเปลี่ยนมาขับแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในโหมดแบบ Strada แล้วครับ เฮ้ยถ้าถามผมนะ อันนี้ Strada เลยนะ
อืม
คือมันติดตีนว่ะ
เออมันติดเร็ว
เนี่ยมันไม่ได้รู้สึกแหลกอะไรเลยนะ นี่คือขับสบายๆ
ใช่ ในลองขับออโต้เลยอะ
นี่ขับ ขับ auto เลยนะ นี่ไม่ได้ทำอะไรขับชิวๆ แต่อันนี้นะ อันนี้ผมไม่ได้เวอร์นะทุกคนที่รู้สึกชัดเจนเลยนะ คือรถคันนี้มันมี downforce มากจริงๆคือ
มากใช่ใช่
คือขับเฉยๆเลยนะ ยังไม่ทันจะกดอะไรเลยนะ ผมขับพวก Huracan มาหลายคันมาก ผมเคยลองมาบ่อยมากเลย Huracan เนี่ย
อืม
แต่ไม่เหมือนคันนี้ คันนี้ขับเฉยๆก็รู้สึกแล้วว่าพวก downforce มันเยอะ
แม่งจะไปแม่งจะไปอ่ะ
มันจะไปอย่างเดียวอ่ะ
<laughs>
มันจะไปอย่างเดียวเลยเนี่ย อันนี้เรายังไม่กดอะไรนะทุกคน เราแค่ทดสอบดูเฉยๆว่าอ่ะอาจจะมีมันเป็นมันอยู่ Strada
อ่า
เราเปลี่ยนเกียร์ตามมือแต่ว่า
ใช่
มันก็จะ soft ๆมันจะไม่กระโชกโฮกฮาก
ใช่
โอ้โหแต่ downforce เขาเยอะจริง กับ
ลองปรับเป็นสปอร์ตแล้วขับออโต้เหมือนเดิมดีครับ
อืม อ่านี่ตอนนี้เป็นสปอร์ตแล้วครับ
ใช่ ใช่เนี่ยให้มันทำเองเลย
นี่เหมือนเดิมไม่ไม่ได้ทำอะไรไม่พยายามไม่
เออ
paddle shift
อ่า
โอเคนี่
ลองเหยียบดู
ลองหน่อย
ไอ้เหี้ยไอ้ตัว
กล้องหลุดอีกแล้วกล้องหลุดอีกแล้วเว้ย
เออ เหี้ยแม่งดึงผมจมเบาะเลยเมื่อกี้
อะไรกันครับเนี่ย นี่ผมยังไม่ได้ไป Corsa เลยนะเว้ยคือตอนนี้เอางี้ทุกคนคือฝนมันเริ่มลงเม็ดแล้วปล่อยๆอันนี้คือเราปลอดภัยและอยู่ในความเร็วที่กฎหมายกำหนดเพราะนั้น
<laughs>
ก็คงหอมปากหอมคอสำหรับตาที่ผมขับ
อ่า
เพื่อนๆคงเห็นแล้วว่าเมื่อกี้มันโหดร้ายอยู่ระดับหนึ่ง ถ้าเรามีโอกาสเราจะไปลองในสนามกันนะครับเหมือนพวกบุรีรัมย์มันเมตร
ใช่
เชียร์แรงกล้องหลุดอ่ะ
<laughs>
ไอเอิร์ธไอเอิร์ธเมื่อกี้มันเล่นผมไว้
อ่า
มันเล่นผมไว้ โอเคก่อนที่ฝนจะตกหนักไปมากกว่านี้ผมขอ Corsa สั้นๆนะครับ
อ่า
ขอสักเกียร์หนึ่งแล้วกัน
อ่าลองเปลี่ยนเกียร์ลองสับแบบไม่ต้องเต็ม
โอเคครับ
เหี้ย
โอเคครับหอมปากหอมคอครับ
ไอ้เหี้ย headphone หลุดอีกแล้ว
ไอ้สัส กูบอกนะตอนกูเป็นคนนั่งกูเสียวกว่านี้เยอะพอกูขับกูไม่ค่อยเสียว
เออมันขับง่ายเห็นป่ะ
เออขับง่ายเอาเอาไงน้องให้อยู่ไง
เขารอเขากำลังเร่งขึ้นมาอยู่
ฮะเอาไล่ไล่ขึ้นมา
เมื่อ เมื่อกี้เราเพิ่งกระโดดกระโดดไปสองเกียร์เต่ากำลังตามมา
อ๋อโทษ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 แหมแม่งเล่นโฟล์คสวาเกนของกูเละเลย
ทับถมแม่งหมดอ่ะรถแม่งสู้เราไม่ได้
<laughs> ไอ้คนมัน <laughs> ครั้งแรกที่กล้องหลุดนะครับ
<laughs> จริงเหรอคันอื่นไม่หลุดเลยเหรอ
ไม่เคยหลุดเลยคือชุดชุดนี้มันโคตรเจ๋วเลยชุดลิกกล้องตัวเนี้ยขับมากี่คันแรงแค่ไหนก็ไม่เคยหลุด ไม่หรอกผมบอกจริงๆรถแรงเนี่ยอันนี้อีกส่วนหนึ่งอยากจะพูดถึงรถคันนี้คือไอ้รถแรงเนี่ยถ้าคุณตั้งใจทำจริงคุณทำได้แหละแต่สิ่งที่ยากของการทำเครื่องแรงเนี่ยคือช่วงล่าง
ใช่ทำให้รถดีให้รถสมบูรณ์
มันเป็น basic อยู่แล้วคุณทำเครื่องแรงไปคุณคุณไม่สามารถทำให้ม้ามันลงพื้นได้หรือ control ได้ง่ายเนี่ยผมบอกเลยไม่มีประโยชน์แล้วชีวิตคุณก็อันตรายด้วย
ใช่ อืมอันนี้มันถามว่าแรงกว่านี้ได้ไหมผมบอกได้เลยว่าแรงกว่านี้ได้เยอะแต่ที่ผมทำไปเนี่ยอันนี้เรามี boost by เกียร์นะ แต่ละเกียร์ boost ไม่เท่ากัน ถ้าผมทำไม่ทำ boost by
อันนี้สไตล์แบบว่ารถ drag เลยอ่ะ
โอ้โห ใช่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 แต่เราก็ขับ street ใช่
อันนี้คันนี้สไตล์รถ drag เลย แบบว่า boost ตามเกียร์
นี่ถ้าไม่ boost ตามเกียร์ ตอนแรกอ่ะผมขับแล้ว เกียร์หนึ่งแม่งเหมือนถอดทิ้งไปเลยอ่ะ แม่งหายไปเลยมันแว๊ดอย่างเงี้ย เออ
มันไม่หนุกอะไม่หนุก
เออ มัน boost ตามเกียร์รถมันจะได้ค่อยๆไป รถไม่เสียอาการอะไรอย่างเงี้ย เวลาอยู่ในโค้งในโค้ง เวลาใช้คันเร่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ผมบอกเลยนะถ้าได้ช่วงล่างดีๆนะคันนี้โคตรจบเลย
ใช่ เนี่ยเดี๋ยวรอสั่งโช้คตัวใหม่อยู่กำลังเล็งอยู่ว่าจะใช้ตัวไหนกำลังซนๆอยู่
เอาคุณถามคุณเอิร์ธอีกมีมีแฟนรายการเราที่ดูที่เราไปซัดกันมาเนี่ยปีสองปีเนี่ยเขาชอบมากเลยบอกบุรีรัมย์บันเมสเนี่ยเขามีเรามีโอกาสจะได้เห็นอะไรแบบนี้อีกไหมครับในเร็ววันนี้
ครับ ก็มีโอกาสครับ เพราะว่าเดี๋ยวรออะไรลงตัวเพราะตอนนี้พูดตรงๆทำงานเยอะไม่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 ว่างแบบไปทำหลาย ๆ อย่าง แต่ก็ใกล้ ๆ ถึงนี้ก็จะมีจัดงานแข่งยุโรปเหมือนกันเพราะผมทำ เอ็ม พันม้าอยู่ เดี๋ยวเอาไปวิ่งกับ Audi พันม้าโฟล์ก Supra พันม้า Supra ก็คือ เอ เก้าสิบ นะ
อ่า
พวก gen ใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้อเมริกาเล่นอะไรผมก็เล่นแบบนั้น ผมจะเล่นแบบเลยที่แบบคนเขานิยมไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
รันวงการอีกแล้ว
มันก็ผมว่ามันก็ถือว่าเป็นเพื่อนๆช่วยกันอ่ะสนุกสนุกอะพี่ มันเราไม่ทำคนอื่นอาจจะไม่ทำแต่ถ้าเราทำคนอื่นจะตามก็ได้
เนี่ยเขาชอบกันมากคาใจเลย เค อาร์ จี ที อาร์
อ๋อ
อาร์ แปด กับ จี ที อาร์ วันนั้นแหละครับ
โอ้โห เค อาร์ แม่งแรงจริง
วันนั้นนะถ้าสับเกียร์ผิดนิดเดียวผมแพ้แล้ว
โอ้ยแม่งว่าไม่ได้ เค อาร์ แม่งแรงจริง
แรงจริง
แรงจริง พวกพี่ๆเขาใจถึงด้วย
ผมปั่นเหงื่อเลยโอ้โหสองเขาโดดออกไปสองร้อยเมตรแม่งโดดนอน
โอ้ยแม่งพอตอนนอนแม่งเหมือนบูทมา
ผมเนี่ยมุม มุมมุมคนขับกูเห็นเนี้ยกูแวบเลยเฮ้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 ยมึงโดดตรงนี้เลยเหรอ
โดดนอนแล้วแม่งเหมือนบูทมาเลยอ่ะ
แล้วผมรู้สึกอะผมขับสามห้าแปดร้อยม้าขับตามมันก็ตามไม่ทันเขานะ
พี่เขาแม่งโคตรเก่งอ่ะ
แข่งสี่ร้อยเมตรแรกนี่ผมโดนแดกเลยอะแบบคือถ้าคุณแบบว่าที่สี่ร้อยอะผมยอมแพ้ไม่มีทางที่คุณจะชนะได้เด็ดขาด
โอ้โห ยากอ่ะ ผมบอกให้เลย เผลอๆคันนี้แม่งยังท้อเลยอ่ะเออ
คันนี้ยังเหนื่อยอะ คันนี้ยังเหนื่อยนะถ้าสี่ร้อยเมตรคันนี้ยังเหนื่อยนะ
มันต้องบอกนะ บางคนแบบแบ่งแยกเรื่องแบบ เอ้ย ผมเล่นซูเปอร์คาร์เล่นรถเก่งเล่นอะไรแล้วไม่ชอบมอเตอร์ไซค์ไม่เกี่ยวนะ ผมชอบทุกอย่างที่แม่งเป็นมอเตอร์สปอร์ต
ใช่ แล้วเร็วกว่าก็คือเร็วกว่าแค่นี้แหละจบนะ
จะใช้คำว่าแบบทรงไหนหรือพี่ๆเขาจะเป็นอะไรผมผมผมมีเพื่อนทรงนั้นเยอะนะพวกเป็นพวกพี่ๆในวงการอ่ะนิสัยดีเออ
จริงๆเท่าที่ผมจำได้นะคนขับ เค อาร์ คันนั้นเป็นแบบเป็นน้องที่แบบเขาอายุยังไม่เยอะเลยนะเก่งอายุยี่สิบหรืออะไรเนี่ยแหละ
น้อยมาก ใช่น้อยมาก พี่บอลมั้งถ้าจำไม่ผิดนะชื่อพี่บอลผมกดให้ละกดลิฟต์ให้ละใช่ตีไฟเลี้ยวเลี้ยวได้เลยพี่
ใช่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  โอเคอันนี้ก็คือถึงถึงบ้านเราแล้ว M-Tech ทุกคนรู้ไหมว่า M-Tech อยู่ที่ไหนถ้าไม่รู้เอิร์ธอธิบายสิ
เอ็ม เทค ก็อยู่ในซอยมายาลาบครับ เข้ามาจากทางเกษตรก็ตรงมาเรื่อยๆ ก็อยู่ทางซ้ายมือครับ ร้านสีดำครับผม แวะมาเที่ยวไม่มาเที่ยวมาเยี่ยวก็ยังดีครับ ไปได้เลย
โอเค วันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมเรียกว่าตื่นเต้นมาก
โอเค ตบคู่เลย
ตบคู่
ใช่ เกียร์ว่างจบ
โอเค ขอบคุณเอิร์ธมากเลยนะครับวันนี้ที่ช่วยจับกล้องให้กู
ได้ครับพี่ ขอบคุณมากครับ <laughs> แม่งแรงจริง
แรงจริงแรงจริง แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาพบกันใหม่ว่าเราจะไปพาไปซัดอะไรรถมันๆ
<laughs> ผม
วันนี้ขอบคุณ
ได้ครับ
M-Tech ไว้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วคราวหน้าเนี่ยอาจจะมีเอิร์ธมาขับแทนเวลาติดภารกิจ
<laughs> ได้ครับ
โคตรมันเป็นคู่หูกัน
ได้ครับ
สุดยอดสุดยอด
โอเคครับขอบคุณครับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ผมเอาตัวออกจากเบาะไม่ได้เฮียจะไปจับไอ้สัตว์
เออแม่งแม่งเอามือดันกล้องมาอย่างนี้ตลอด
ไอ้เฮียเหมือนเหมือนพี่มากอะไอ้เฮียกูจะถึงกล้องอยู่แล้วไอ้สัตว์ไม่ถึง เออแม่งดึงไอ้เฮีย
แม่งแรง